เมื่อกี้ถึงตัว T ละ อ่า ตัวนี้แหละคือตัวที่เราจะเรียนใหม่ ออกเสียงตามครูค่ะ T T T อ่า ตัว T คุณครูให้คำว่า table ออกเสียงตามครูค่ะ table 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 อ่า table คืออะไร โต๊ะนะคะ โต๊ะ ต่อไป ฝึกนะ เดี๋ยวออกไม่ได้นะ ต่อไปตัว U ออกเสียงพร้อมกัน U U U ทำปากจู่ๆไว้ด้วย U U U อ่า U คุณครูให้ไว้คำว่า ร่มค่ะ ภาษาอังกฤษว่า umbrella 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 อ่า umbrella คืออะไรคะ ร่มค่ะ ต่อไป ตัว V V อ่า V คุณครูให้เป็นคำว่า van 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 อ่า van ก็คือรถแวน เคยเห็นไหมรถลักษณะเนี้ยเราเรียกว่า van นะคะ ต่อไปอีกคำหนึ่ง ตัว V และตัว W อ่ะออกเสียงตามครู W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  คุณครูให้คำว่า wig wig อ่า wig ก็คือวิกนั่นเองผมปลอมรู้จักไหมอ่า ต่อไปค่ะ เอาให้หมดเลย X X อ่า คุณครูให้คำว่า Xmas Xmas อ่าเหมือนคริสต์มาสนั่นเอง Xmas อ่า ต่อไป Y คุณครูให้มาคำว่า yo-yo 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 ไอ้อะไรคะ ลูกอะไร โยโย่นั่นแหละ เอาใหม่ค่ะ โยโย่ โยโย่ อ่า โยโย่เขียนง่าย Y Y O Y O นะคะ เอาใหม่ค่ะลูกโยโย่ โยโย่ อ่า ตัวสุดท้ายตัว C หรือตัว Z Z อ่า Z คุณครูให้เป็นคำว่า อ่า zebra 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 คืออะไร ม้าลาย อ้าว พร้อมที่จะเล่นเกมยัง ถ้าออกเสียงไม่ได้ก็อดนะ เอาล่ะ ตอนนี้ลองดูซิว่าคำศัพท์เนี่ยจะจำได้กี่คำ เรียนไปทั้งหมด ยี่สิบหก คำ ใครจำตัว เอาจำตัวอักษรก่อนดีกว่า อ่า ใครจำตัวอักษรได้เยอะที่สุด อ้าว หนูบอกว่าเยอะที่สุด อ่ะ ออกมา ได้ตัวอะไรบ้าง อ่ะ กาฟิลมา อ่ะ กาฟิลมาดูซิ บอกคุณครูซิว่าหนูได้ตัวอักษรตัวอะไรบ้าง อ้าว ตัวอะไรบ้าง ตัวอะไรบ้าง ไม่ต้องล้วงกระเป๋าลูก ตัวอะไรคะ ตัวอะไรบ้าง ไหนบอก
แปด
อ่ะ ตัว Z ได้ตัวอะไรอีก
เอ
A ไม่ต้องบอกเพื่อน จำได้กี่ตัวแล้ว ได้สองตัว อ้าว ได้สองตัวถือว่ายังไม่ชนะ ใครอีก อ้าว วีรวัฒน์ ไปทางลองดูสิใครได้ตัวอักษรมากที่สุด อ่ะ ถือไว้ลูก อ่ะ ตัวอะไรมั่งลูก
A
A
B
B
C
C
D
D
E
E
F
F
G
G
H
H
I
I
J
J
K
K ไม่ต้องบอกเพื่อน K และ
L
L ไม่ต้องเรียงก็ได้ K และ
Z
Z
Y
Y ไม่ต้องบอกเพื่อน เดี๋ยวใครได้ได้ได้สูงสุดจะได้รางวัลอ่าเพราะฉะนั้นใครได้แล้วเก็บไว้ในใจ
X
X
W
W ไปแล้ว
L
L อ่าสิบเอ็ดแล้ว
Q
Q อ่า Q
P
P
O
O อ้าวได้ไปสิบสี่ตัว อ้าวแค่แพ้กับวีรวัฒน์ด้วย ต่อไปใครอีก ใครจะท้าพิสูจน์ อ้าวมานี่ค่ะ หนูออกมาแล้ว หนูได้มาสองคำแล้ว พอเวลาออกมาได้สองคำ เวลาเพื่อนออกมาบอกเพื่อนได้ ไหม อ่าถืออ่ะตัวอะไรมั่ง
เอ
ช่วยกันจำด้วยนะ เพื่อนเขาพูดคำซ้ำหรือเปล่า
เอ
A อย่าเอาไปติดปากลูก อ่า A
B
B
C
ไม่ต้องบอกเพื่อน
D F G H I J K L N O P Q R S T U V W X Y Z.
ได้ไปยี่สิบสามตัวหายไปสามตัวโอเค อ่าใครอีก ใครจะให้ได้ครบยี่สิบหกเลยอ่ามาค่ะ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสามตัว
A
A
B C
หนูพูดไปเรื่อยๆครูก็นับของครูไปเรื่อยเอาใหม่ลูกอ่ะ
A
อย่ายุ่งกับเพื่อนเพื่อนไม่มีสมาธิ
B C D F G H I J K L M N O P Q R S T U V V R S.
หมดแล้วได้ไปสิบ สิบแปดตัวค่ะสิบแปดตัวอ่ายังอยู่ที่ใครเอ่ย สอนชัยอยู่สอนชัยได้ไปยี่สิบสามตัวเพราะฉะนั้นวันนี้สอนชัยได้เป็น The winner คนเดียวอ่าเยี่ยมมากเดี๋ยวท้ายชั่วโมงรับรางวัลโอเคดูต่อค่ะ